5, 4, 3, 2, 1.
โรงเรียนบ้านสมสะอาด ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางรุ่งฤดี สุนารักษ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมสะอาด บริบทของโรงเรียนบ้านสมสะอาด มีพื้นที่ตั้งอยู่ในตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ 8 ไร่ มีผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 4 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีจำนวนนักเรียน 66 คน ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านสมสะอาด เกิดจากการระดมความคิด ความต้องการ และบริบทของชุมชน ที่เข้ามามีในส่วนร่วมในการบริหารจัดการโรงเรียน เกิดเป็นวิสัยทัศน์ที่ตอบสนองการบริหาร และการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านสมสะอาด สัมฤทธิผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด นางรุ่งฤดี สุนารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมสะอาด ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านสมสะอาด มีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสะอาด น่าอยู่ น่าเรียนและปลอดภัย เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียน จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ การเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการสอนชดเชย โครงการสอนซ่อมเสริม ป.1 โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ มีการประชุมวางแผนพัฒนา มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมพัฒนา จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อรับฟังความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการติดตามประเมินผล ซึ่งได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการที่ปรึกษาอย่างต่อเนื่อง
ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีกระบวนการบริหารงานที่เหมาะสมตามบริบท นับเป็นความสำเร็จในการบริหารงานดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมจัดทำแผนจากหลายภาคส่วน กรรมการสถานศึกษา ชุมชน ใช้กระบวนการประสานงานรอบทิศทาง 2. การมีแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2562 เป็นตัวแทนศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 7 เข้าแข่งขันกีฬา เทเบิลเทนนิสชายคู่ เทเบิลเทนนิสหญิงคู่ กรีฑากระโดดไกลหญิงอายุไม่เกิน 12 ปี
ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โดยทางโรงเรียนบ้านสมสะอาด ได้จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ โครงการอาหารปลอดภัย โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย โครงการค่ายคุณธรรม โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการสอนชดเชย โครงการสอนซ่อมเสริม และโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการนิเทศชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีการระดมทรัพยากรทางการศึกษามาใช้ในกิจกรรมพัฒนาการเรียนการสอน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนจากลำดับที่ 209 ของเขตพื้นที่การศึกษามาอยู่ในลำดับที่ 168 ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยมีการจัดการประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง นักเรียน การช่วยงานชุมชน มีการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ จากหน่วยงาน อาทิเช่น สำนักงานเทศบาลตำบลแร่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแร่ สถานีตำรวจภูธรพังโคน วัดเขื่อนสามัคคี และชุมชน ในด้านการบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากร จากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสมสะอาด มีระบบบริหารงบประมาณ ที่เป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบ การเงินและพัสดุ ใช้เงินตามแผนการปฏิบัติการที่วางไว้ และใช้จ่ายอย่างประหยัด คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ทั้งนี้โรงเรียนบ้านสมสะอาดได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า วัด ชุมชน และหน่วยงานราชการอื่นในท้องถิ่นเป็นอย่างดี กิจกรรมวันเด็ก ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่น จากห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี และธนาคารออมสิน ปรับปรุงแหล่งการเรียนรู้ และภูมิทัศน์ในโรงเรียน โดยงบประมาณจากชุมชน ปรับปรุงอาคารศิษย์เก่าเฉลิมพระเกียรติ ปรับปรุงและพัฒนาภูมิทัศน์ให้น่าอยู่น่าเรียน ติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยในโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนเครื่องเล่นสนามจากบริษัท แอคนาว ชิลเดรน คอนซัลติ้ง จำกัด โครงการค่ายอาสา นักกีฏวิทยารุ่นจิ๋ว จากสาขาวิชาพืชศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านสมสะอาด ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพครู โดยมีโครงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ โครงการกำกับติดตาม และนิเทศการสอน และโครงการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษาในระดับต่างๆ ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจากการศึกษาดูงาน โครงการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ จากศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 7 การอบรมออนไลน์ในสถานการณ์โควิด ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารจัดการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมาภิบาล โดยการนำหลักคุณธรรม หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า เกิดเป็นโครงการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โครงการวางแผนอัตรากำลัง โครงการสร้างขวัญและกำลังใจครู และบุคลากร และโครงการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา
ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โดยมีกระบวนการจัดทำโครงการส่งเสริมการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดการประชุมกรรมการสถานศึกษา การประชุมครู การประชุมผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกิจกรรมกับทางชุมชน อาทิ การร่วมงานกับทางอำเภอจัดขึ้น ร่วมงานกับสำนักงานเทศบาลตำบลแร่ ร่วมงานที่ทางชุมชนบ้านสมสะอาดจัดทำขึ้น ร่วมกิจกรรมเกินกว่า 15 ครั้งขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน มีกระบวนการดำเนินการ กำหนดครูผู้รับผิดชอบ มีแผนการรับนักเรียน มีข้อมูลวัยเรียนปัจจุบัน ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนจากหลากหลายช่องทาง ติดตาม ประเมินผล และรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีกระบวนการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการศึกษาต่อของนักเรียน กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่อ การเยี่ยมบ้านให้กำลังใจผู้ปกครองนักเรียน สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ศึกษาต่อครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 และไม่มีนักเรียนออกเรียนกลางคัน ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีขั้นตอนและกระบวนการในการดำเนินการ ประชุม วางแผน จัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบายโรงเรียนบ้านสมสะอาด ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการรักการอ่าน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อส่งเสริมอาชีพ การเยี่ยมบ้านเพื่อสำรวจความพร้อมของนักเรียน และแจกใบงาน การเรียนผ่านระบบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดให้มีมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวัง การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในโรงเรียน การขับเคลื่อนและการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 1 ปี ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า พัฒนาต่อเนื่องเป็นลำดับ ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากร มุ่งความมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพของบุคลากรในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์จากตำรา จากสื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของนางรุ่งฤดีสุนารักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสมสะอาด ขอขอบคุณค่ะ